หน้าไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ย โอ้โห
พี่แดงสู้สู้
เป็นไงบ้าง ตึงเจอกันแล้ว
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามพี่ปุ่มด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องสามหมูซ่า Channel นะคะ
สามหมูซ่าชาแนล
วันนี้สามหมูซ่านะคะ ขอนำเสนอหุ่นยนต์ลูกข่างนะคะ
หุ่นยนต์
ของน้องหอมเป็นสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษ
กิโล
อ่ะพี่น้ำล่ะคะของพี่น้ำอะไร
เล่
เล่สีอะไร
เล่ ไอ้สีแดงเล่สีแดง
ของพี่ออโต้
บู
blue สี
ฟ้า
อ่า เราอยากรู้จังเลยว่าข้างในเนี่ย เขาเล่นยังไงกันใช่ไหม
เป็นอะไร
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างพี่โต้
หุ่นยนต์เฮ้ยแม่ผมไม่ต้องประกอบครับ
เป็นหุ่นยนต์เหรอ
นี่แล้วเขาก็จะมีรถอีก
อ๋อ
รถที่มีขา
แล้วอันนี้สายอะไรอ่ะ เขามีสายไว้ทำอะไรเอ่ย มีสายไว้ดึงเหรอ
แล้วมันทำอย่างนี้ได้ด้วย
ทำอย่างนี้ได้ด้วย
แล้วน้องหนูไม่มีวงกลมกะ
มีอยู่ในตัวเขานี่ตรงพุงเขาไงคะ
เอาแม่หลุด
ตรงพุงเขาเป็นหุ่นยนต์
ทำไมมันชอบหลุดอ่ะ
วิธีเล่นนะคะ เราก็ต้องใส่สายนี้เข้ามาใช่ไหมคะเขาจะบอกว่าใส่เฟืองตรงนี้นี่ตรงสีขาวเขามี
ใช่
mark ไว้ใช่ไหม เขา mark ไว้เรียบร้อยแล้ว
รู้ว่าเราทำดูแล้วแม่
แล้วเราก็จะดึงใช่ไหมครับ อ๋อ น่าจะหนักหัวแน่ๆเลย
คุณแม่
เฮ้ย นี่เราถอดหัวออกมาเลย
ที่รู้ละมันต้องทำ
ถอดหัวออกมาดีกว่าเนาะ
ใช่มันต้องถอด
ถอดหัวออกมาก่อนต้นน้ำ
เออ
น้องหอมดึงหัวออกมาอย่างนี้ค่ะ เอาหัววางไว้ก่อน
เฮ้ยแม่หน้ามันไม่เหมือนกันเลย
เออ หน้าไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ย
อ๋อมันมีรูปอันนี้ไงแม่เชียร์ละ
ตาไม่เหมือนกันนะ
ลองลองนะ
หนึ่ง สอง สาม
เออโอ้โหโอ้โห เฮ้ยหมุนด้าน
พี่โต้ผิดด้านไหนดูของพี่โต้ก่อนนะ น้ำดูของพี่โต้เร็ว ปื๊ด นี่ พี่น้ำเห็นยัง
โอ้ยแม่ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมอ่า ใส่ให้สุดเลย ใส่ให้สุด แล้วก็คว่ำลง แปวไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ลง ลง
เดี๋ยวเราจะมาดูการแข่งขันนี่ต้นน้ำเป็นไรอ่ะ ปื๊ด เอา เอา สีเหลืองลงมาแล้ว สีฟ้า ตึง
ผมนึกว่าจะสีเหลือง
เป็นไง เป็นไงบ้าง ตึง ช่วยกันแล้ว ตึง โอ้โห ไปไปไป อ๋อ
ฟ้ามันถึงจะรอดเลย
ตอนนี้กำลังดู เชิงกันอยู่ อยู่คนละมุม รู้สึกว่าน้ำมันใกล้จะหมด เริ่มหมดแรง ตึง
สีฟ้าแพ้ ได้สีแดงนั่นแหละ
ตึง
สีเหลือง
ตึงอ้าวเป็นไงล่ะ ต่อ
สีแดง
ตึงโอ้โห
สีแดงไม่ไหวแล้วสีแดงเอียงแล้ว
สีแดงเริ่มหมดแรงเพราะสีแดงดึงก่อนเขาใช่ไหม
เอาสีฟ้าด้วยพี่ดูเชิงออกแล้ว ว่า
สีฟ้าดึงที่หลังก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะช้าหมด
ของ สีแดง เอา
เอา
เออสีเหลืองสีเหลือง
เอ้ ย เฮ้ย
สีเหลือง
สีไหนเนี่ย
สีเหลืองไม่ไหวแล้วสีเหลืองโยกไปอาการสีเหลืองไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ว่าจะเป็นสีไหน
เหลืองที่คิดว่า
เหลืองแดง เหลืองแดง เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
ยืนพร้อมกันเพราะมันชนกัน
ยืนพร้อมกัน
มันชนกัน
เอ
สีเหลือง
อ
สีฟ้าแพ้ไปนะครับ
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยสนุกจังเลยอะแล้วพี่โต้เป็นคนดึงเนาะ ถ้าดึงเองอะจะไม่เร็วแล้วก็ไม่แรงไง
อืมพี่ชอบดึงนะเอาสีเหลืองก่อนนะ
ทางอื่นเขาเลื่อนเลย
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วทุกคน
เอาเลย หนึ่ง
เอาเล
สอง
ย
สาม
สีเหลือง
สีเหลืองลงสนาม สีแดงลงสนาม สีฟ้า พร้อม
นับเอาสีฟ้าดิ
โอ้เป็นไง เป็นไงนี
หมดอาชีพ่ตูแพ้สีเหลืองแพ้
ตุ้ม โอ้ย สีเหลืองแพ้ไปแล้ว
อันนี้สีฟ้าต้องแพ้แน่
ระหว่างสี
ฟ้ากับสีแดง
ฟ้ากับสีแดง
ฟ้ายังไงก็แพ้เพราะมันจะชนขอบแล้วรู้เชิงออกเลย
รู้เชิงออกเลยเหรอ
ใช่
อันไหน อันไหน
มันจะชนอยู่อย่างนั้นแหละทั้งวัน
ต้นน้ำต้นน้ำจะชนกันแล้ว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 
ไปชนกันละ
ใช่
ไปชนกันแล้ว
เอาเอา
ประตู
นี่
แม่
ไปอีกอันนี้หนึ่ง
ตุ้ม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 
เฮ้ย
แดงแดงมีเชิงแดงมีเชิงลุ้น
เฮ้ย ตอนนี้นะ เริ่มหมดแรงทั้งคู่
แดงไม่ไหวแล้วสีแดงสีน้ำเงินสีฟ้าแพ้
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแดงไม่ไหวแดงไม่ไหว เย้ สีฟ้าชนะไปนะคะ รอบนี้
ขนาดให้แดงเป็นคนสุดท้ายนะเนี่ย
รอบที่แล้วเป็นสีเหลืองชนะใช่ปะเอ้ยชนะพร้อมกัน
ไม่ใช่ ชนะพร้อมกัน
เสมอกันสีแดงกับสีเหลือง สีฟ้าแพ้แต่ครั้งนี้สีฟ้าชนะ
แพ้
สนุกจังเลยอะเอาอีกไหม ครั้งนี้นะคะ ใครชนะจะเริ่มก่อนใช่ไหม
เริ่มก่อน
คือเริ่มจากสีฟ้า สีแดงแล้วก็สีเหลือง พร้อมลงสนามเลย
โอเค
บูม
อย่าอย่าอย่า
แป๊บนึงต้นน้ำต้องรอพี่ทำจะได้เร็ว
ปึ้ง ไม่เป็นไรหนูทำเอง
ปึ้ง ต้นน้ำมาเชียร์ของต้นน้ำเร็ว โอ้โห
สีแดงสู้สู้
อ่ะ ชนของพี่ตายไปแล้ว
เอา สีแดง เอาต้นน้ำขา เอาต้นน้ำขา
สี สีเหลืองแพ้สีเหลืองแพ้
เอา
เหลือสีฟ้าแล้วชนะ
เอา น้องหอมเชียร์ของแดงเร็ว
สีเหลืองแพ้ สีฟ้าชนะแน่
เหลืองและ สี
พี่
แม่แม่
เหลือง
ดูเชิงออกแล้ว
เชียร์แม่เชียร์สีเหลืองสีเหลืองสู้สู้สีเหลืองสู้สู้
สีเหลืองแพ้ สีเหลืองแพ้
พี่ดูเชิงออกแล้ว
สีเหลืองแพ้
สีเหลืองชนะแน่ๆเลย
สีเหลืองแพ้
พี่สีเหลืองแพ้ เอ้าเออพี่ก็ว่าสีเหลืองนะ
เอา เอา ตอนนี้แม่ว่าสีฟ้าเพราะว่ามองจากในกล้องแล้ว สีฟ้าใกล้จะหมดแรงแล้ว
เอาเอาเอา
เอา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 
สรุปหมดพร้อมกันอีกไม่เอานะ
ดูนะทุกคน
ไม่มีเสียงแล้วไม่มีเสียง
ยังไงใครจะ ชนะ เดี๋ยวดูเจ้าของก่อน
หนูกิน
อ้า
อ้าวสีฟ้าชนะเลย
วสีฟ้าชนะอีกแล้ว
อ้าวขนาดให้สีเหลืองคนสุดท้าย
เดี๋ยวแม่จะปล่อยให้เล่นอิสระกันเนาะ
ไม่
อ่ะไหนไหนน้องหอมลองดึงเองสิ อ่ะน้องหอมลองดึงเองกับโต๊ะเลย
พี่อยากเล่นในสนามอ่ะ
อ่ะน้องต้นน้ำนั่งดึงตรงนี้นะครับ
พี่อยากเล่นในสนามอ่ะ
พี่โต้ดึงเลย เอ้ยต้นน้ำเดี๋ยวต้นน้ำดึงมาโต๊ะเลยนะหนึ่งสองสามเร็วๆแรงๆอ่านั่นเอาใหม่เอาเข้าไปใหม่เอาเข้าไปใหม่เอาเข้าไปใหม่
เอาดู ดูดูดู
เห็นไหมนี่สีฟ้าลงมาแล้วนะ เอาน้องหอมก็ปั่นไปแล้วนี่
อ่าไหน
เอ้ ยสีแดงเอ้ยสนุกอ่ะ
เอาไปเล ย ตอนแรกสีแดงล้อไม่หมดแล้วจู่ๆล้อก็หมดเอง
สีแดงชอบ speed ตอนท้าย เหมือนไอ้นี่เลยเต่าเลยอ่ะ
น้องเป็นไหม
น้องหอมเป็นกระต่าย
ทำไมของหนูมันนิ่งยังไง ของหนูมันนิ่งอ่ะ
แยกดีๆ
แกมาแล้วมาแล้ว
อ่าสีฟ้าบอก
ว้าย
ใช่ไหม
ไม่สู้ดีกว่า
ไม่สู้ดีกว่า
สู้จิ
ครับนี่นี่นี่เอาต่อยแล้วต่อยต่อย
สู้สู้ สีแดงสู้สู้สีแดงสู้สู้อ้าสีเหลืองแพ้
สีเหลือง สีฟ้าดูเชิงแล้วน่าจะดูเหมือนจะแพ้นะน่ะเพราะว่าสีฟ้ามันลงก่อนมันหยุด
ใคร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 
หนูคิดว่าสีฟ้าแพ้
ใครจะหยุดก่อนกัน
พี่ก็คิดว่าสีฟ้าเพราะสีฟ้ามันลงก่อนจะหยุดแล้วนะ
อยู่นะสีฟ้า
ใครใครจะชนะเร็ว
สีแดงสู้สู้
อ้า
อ้า
สีแดง
วเพราะว่าอะไรไหมสีแดง ถึงจะมีลมน้อยเอ้ยแรงน้อยแต่ว่ามันมันมันทำทีหลังนะมันทำทีหลัง
สีแดงเป็นเต่าไง สีแดงเป็นเต่า
สีฟ้ามันทำก่อนเพื่อนเขาไง
สีฟ้าเป็นกระต่ายสีเหลืองเป็นแมงกะพรุนแมงกะพรุนไปเร็วนะผิวนะ
อยากเล่นในสนามครับแม่
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะพวกเรานะคะต้องขอตัวลาก่อนนะคะเดี๋ยวขอเล่นต่ออีกแป๊บนึงนะคะอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะกดติดตามแล้วอย่าลืมอะไรคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดความสนุกของพวกเรานะคะจะได้ดูแต่คลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน